โอเคครับผมกลับสวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Free to Play เช่นเคยนะครับผมและสำหรับคลิปนี้ก็ run ไปกับการ์ดเกม Summoner Master รุ่น OG เหมือนเดิมนะครับผมอ่าไม่รอช้าแล้วครับผมกลัวคลิปยาวนะครับผมสำหรับ list deck ในวันนี้นั่นก็คือเจ้า Bandit ธาตุแสงนะครับผมหลังจากที่มีซิลมาเติมนะฮะนั่นก็คือเจ้าซีนอนนั่นเองนะครับผมก็หล่อในโซนยุโรปนะครับผม list deck จะเป็นยังไงและความสามารถหนักไปในแนวทางไหนนะครับผมลองไปดู list deck กันเลยดีกว่าครับผมไปครับอ่าก็เริ่มที่ใบใหม่กันก่อนเลยนะครับผมอ่า ก็สำหรับ Bandit ธาตุแสงใบใหม่นะครับผมเป็นซิลเลเวลสองนะครับผม เอ็ม พี ค่าไล่สองค่าโจมตีสอง Attack สิบ Defense สิบ Speed สี่นะครับผมมีท่ารวมร่างด้วยกัน สอง ท่าครับผมรวมร่างขั้นแรก Bandit หนึ่งใบเท่านั้น Attack จะเป็น สิบสาม โจมตี สอง ครั้ง สอง เอ็ม พี อ่าท่าที่ สอง ครับผมเป็น Bandit บวกธาตุแสงนะครับผม Attack จะเป็น สิบห้า เอ็ม พี ค่าโจมค่าโจมตีเนี่ยสองหน่วยแล้วก็โจมตีถึง สาม ครั้งกันเลยทีเดียวนะฮะมาพร้อมกับ ability ที่บอกว่า เข้ามานะครับผมสามารถสุ่ม Steal Mystic หนึ่งใบในมือนะครับผมโอ้ในกองฝ่ายตรงข้ามนะครับผมจากนั้นเราจั่ว Mystic หนึ่งใบ คือจากจุดนี้ก็คือตัด Mystic ในกองนะครับผมยิ่งเป็น Mystic set นะครับผมถ้าไปโดนใบเหล่านั้นเนี่ยก็จะแบบ หายไปใบหนึ่งนี่อย่างเศร้าเลยนะอ่ะ ability ถัดมาครับบอกว่า Bandit ชุดนะครับผม ที เอ ของเราเนี่ย Attack บวกสี่และไม่ถูกทำลายจากการสวนกลับยกเลิกไม่ได้นะครับผมก็คือแบบว่า buff พลังแบบชัดเจนนะครับผม skill ครับบอกว่า Mystic หนึ่งใบนะครับผมไม่สามารถออกจาก Remove Zone ได้อันนั้น turn ซิลหนึ่งใบ Attack ลบแปด หนึ่ง turn นะครับผมแล้วก็จากนั้นนะครับผมสามารถไล่ฟรี Bandit หนึ่งใบในมือเรา หรือชุด ที เอ นะครับผม Goemon The Bandit Hero นะครับผมหนึ่งใบในกองเรา Interfere จ่ายสอง เอ็ม พี เท่านั้นเองก็คือเป็นการตั้งบอร์ดใน turn ฝั่งตรงข้ามได้ด้วย แล้วก็ตัวที่ถูกลากออกมานะครับผมแล้วก็จะ buff พลังให้แรงขึ้นนั่นก็คือเจ้า Goemon นั่นเองนะครับผมคือจากจุดนี้ผมใส่ Goemon มาแค่ สาม ใบนะครับผมนะก็เป็นซิลในชุด ที เอ นะครับผม Attack สิบ Defensive Speed ห้านะครับผมมีท่ารวมร่างครับรวมร่าง Bandit หนึ่งใบพลังจะเป็น สิบสามนะครับผมเนาะ เอ็ม พี ค่าโจมตี สอง หน่วย คือต้องบอกเลยครับว่า Goemon ability นะครับผมก็คือบ้านๆนะฮะต้องบอกว่าอย่างนี้เลยเป็นตัวบ้านๆมากกว่า แต่ว่าในเรื่องแบบโครง deck อะครับมันมาซับเจ้า Goemon ซับเป็นส่วนมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้า Goemon ก็เลยกลายเป็นตัวตีซะดื้อๆนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมก็ ในหมวดของ ability ครับใช้แค่ เข้ามานะครับผมสามารถ steal นะครับผม Chief Hero Blade นะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็น Mystic นะครับผมหนึ่งใบในกองหรือในชายเรานะครับผมก็คือจะเอาไปไว้ remove zone นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมี connection นะครับผมบอกว่าเงื่อนไข Bandit นะครับผมสามใบขึ้นไปในสนามและหรือในชายเรานะครับผมสำหรับ ability อันแรกนะครับผมที่บอกว่า name Goemon ชุด Terrasaga หนึ่งและ Bandit ชุด Exodus สองนะครับฝ่ายเรา Attack บวกสอง Defense บวกสองและโจมตีข้ามยัง Defense Line ได้เนี่ยจากจุดนี้เนี่ยไม่น่าจะได้ใช้นะครับผมนะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ซิลในชุดนั้นเข้ามาเลยนะฮะแต่จุดที่จะได้ใช้ครับนั่นก็คือ ability ล่างสุดบอกว่าตราบเท่าที่เจ้า Thrift Hero Blade นะครับผมของเรา อยู่ใน remove zone นะครับผมการ์ดใบนี้ attack บวกสามและ Victus Seal ที่มีเลเวลมากกว่านั่นเองนะครับผมจากจุดนี้ก็จะใช้เพียงแค่นี้เลยครับผม ability ของเจ้า Goemon นะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็จะเป็นตัว sub ตัวเติมที่ผมมองว่าจะทำให้เจ้า Goemon เก่งขึ้นนะครับผมนั่นก็คือเจ้า Pirate นะครับผม Navigator นะฮะเป็น Bandit นะครับผมเลเวลหนึ่งนะฮะก็เป็นตัวที่ใช้ ability บอกว่าเข้ามานะครับผมนำ relic หนึ่งใบในกองเรานะครับผมไปติดที่ Bandit ธาตุแสงหรือ Seal Name Pirate นะครับผมใบอื่นฝ่ายเราที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานเพียงหนึ่งครั้งต่อ sub ก็คือลากอาวุธมาติดลากของมาติดให้เพื่อนนั่นเองนะครับผมแล้วก็มี ability ครับบอกว่าเป็นใบรอง Bandit ธาตุแสงหรือ Name Pirate นะครับผมเลเวลสองขึ้นไป ซิลที่เป็นรวมร่างกับมันเนี่ยครับจะได้ Attack บวกสองและโจมตีข้ามไปยัง Defense Line ได้ครับผมจากจุดนี้เจ้า Goemon เนี่ยก็สามารถเอาเจ้า Pirate Navigator เนี่ยไปลองรวมร่างแล้วก็บินข้ามไลน์ได้นะครับผมตามนั้นเลยฮะ ใบถัดไปนะครับผมนั่นก็คือเจ้าเฮนรี่นะครับผมเฮนรี่ The Pirate Captain นะครับผมก็เป็นซิลเลเวลสามนะฮะจากจุดนี้เอามาเพื่อใช้ ability บอกว่าเข้ามานะครับผมไล่ไล่เอ่อ Bandit ธาตุแสงนะครับผมหรือซิล Name Pirate นะครับผมหนึ่งใบในมือเราโดยไม่ต้องจ่าย เอ็ม พี ค่าไล่นะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้นำการหนึ่งครั้งต่อ sub ก็จากจุดนี้อยากไล่ใครไล่เลยครับผมแต่ ability ในเรื่องของการ support นะครับผมนั่นก็คือ Bandit ธาตุแสงหรือ Name Pirate นะครับผมใบอื่นฝ่ายเรา Attack บวกหนึ่ง Defense บวกสองนะครับผมจากจุดนี้ก็โยนให้กับ Bandit ทุกตัวได้เลยเพราะ deck ของเราเล่น Bandit ล้วนนะฮะ ability ถัดมาครับบอกว่า name Goemon อีกแล้วนะครับผมฝ่ายเรา Attack บวกสามและยกเลิก curse นะครับผมจากจุดนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่หรือเฮนรี่นะครับผมก็ buff พลังให้กับ Goemon แบบหนักหน่วงกันไปเลยทีเดียวนะครับผมก็ตามสภาพครับผมหลังจากนั้นครับผมก็จะเป็น ตัวเล่นในชุดนิทานครับผมนั่นก็คืออาราดินนะฮะ อาราดินนะครับผมเป็น Bandit ธาตุแสงเลเวลสองนะครับผมมีท่ารวมร่างด้วยครับรวมร่างขั้นแรกรวมกับอะไรก็ได้ Attack จะเป็น สิบสาม แต่ถ้ารวมร่างอันที่สองครับ Bandit บวกธาตุแสงนะครับผม Attack จะเป็น สิบสี่ การโจมตี สอง ครั้งจ่ายเพียงหนึ่ง เอ็ม พี เท่านั้นในเรื่องของการวิ่งตีนะครับผมอยู่ๆก็วิ่งถูกซะอย่างนั้นนะครับผม Ability ครับตอนเข้ามาครับผมสามารถแสดงนะครับผม Bandit นะครับผม ธาตุแสงหนึ่งใบในมือเรา จากนั้น remove Mystic หนึ่งใบในกองฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนะครับผม จากนั้นฝ่ายตรงข้าม remove การ์ดที่ชื่อเดียวกับที่ชื่อเดียวกันนะครับผมในทุกโซนของตนเองนะครับผม โอ้โห ที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงาน สี่ ครั้งต่อเกมนะครับผม ความสามารถเนี้ยผมบอกได้เลยว่ามันแรงมากนะครับผม เพราะว่ามันไป remove Mystic หนึ่งใบนะครับผม แล้วก็ถ้าโดนชื่อไหนชื่อนั้นทุกโซนเนี่ยจะโดน remove ออกหมดเลย นั่นหมายถึงถ้าเขาจัดเอ่อ Mystic เซตมาเพื่อจะเล่นเซตนั้นๆนะครับผม แล้วโดน remove ไปนั้นไปเนี่ย เกมเปลี่ยนนะครับผมในเรื่องของการแก้ของเขาก็จะแก้แบบติดๆขัดๆกันไปเลยทีเดียวนะครับผมจากจุดนี้นะก็ดีมากๆครับผมสำหรับ ability เข้ามาของ Aladdin ability ถัดมาครับบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีซิลที่ถูกโจมตีนะครับผม attack และ defense นะครับผมลบสามตาม Mystic ใน remove zone ฝ่ายตรงข้ามหนึ่ง turn นะครับผมยกเลิกโดยซิลไม่ได้นะครับผมจากจุดนี้ก็คือตีกดลบพลังนะครับผมมี remove สองใบก็กดหกไปเลยนะครับผมตามสภาพครับผมดูดีมากฮะ ใบถัดไปครับผม ก็จะเป็นเจ้า Genie of the Lamp นะครับผมก็บอกได้เลยว่าเป็นซิลเลเวลสามนะครับผมถามว่าเป็นตัวตีไหมตัวค้ำได้แล้วกันนะครับผมแต่ว่าพลังไม่ได้ใหญ่ครับเพราะว่าในเรื่องของการ buff พลังเนี่ยต้องบอกเลยว่าโครง deck อ่ะมัน buff ให้ Goemon หมดเลยนะครับผมแต่ในเรื่องของการ buff พลังของจินนี่มี ability เข้ามาบอกว่า ถ้าแสงในชุดเอ่อ Tale of Fantasia นะครับผมหรือที่เป็น Bandit นะครับผมฝ่ายเราหนึ่งใบ บวก Attack ตาม Attack ปกติของการ์ดใบนี้อันนั้น turn นั่นหมายถึงบวกให้เพื่อน สิบสอง เลยตอนเข้ามานะครับผมนะแล้วก็มี ability ครับบอกว่าเมื่อ Aladdin นะครับผมฝ่ายเราโจมตีสามารถไล่ฟรีการ์ดใบนี้ในมือนะครับผมหรือกองเราได้ด้วยเหรออ่า โหดมากครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานหนึ่งครั้งต่อ sub นะครับผมก็คือโดดออกมาปุ๊บแล้วก็บวกพลังเลยครับผมนะก็ตามสภาพครับผมมี skill ด้วยนะครับผม skill บอกว่าสร้าง extra นะครับผม name Genie หนึ่งใบนะครับผมเมื่อมี Aladdin นะครับผมหรือ Princess เจ้าหญิงจัสมินนั่นแหละครับผมฝ่ายเราในสนามนะครับผมจ่ายหนึ่ง เอ็ม พี สามครั้งต่อเกมนะครับผมต่อใบนะเพราะฉะนั้นมี สาม ใบก็สามารถสร้าง extra ได้ หก ใบเลยนะครับผมก็ดูดีครับผมหลังจากนั้นครับผมก็จะไปที่เจ้าหญิงจัสมินนะครับผมในเรื่องของการอ่านชื่อนะครับ Princess แล้วก็อะไรตามหลังมาเนี่ยผมคิดว่าผมออกเสียงไม่ถูกนะครับผมก็เลยจำภาพเดิมครับตามการ์ตูนไปนะครับนั่นก็คือเจ้าหญิงจัสมินจากจุดนี้เจ้าหญิงจัสมินไม่ใช่ตัวตีแหละแต่ถามว่าแอบตีได้ไหมมีท่าตีอครับผมรวมร่างท่าไหนก็จะได้ตีอเลยนะ มี ability ครับบอกว่า Bandit นะครับผมชุด ที เอ หรือ Aladdin ฝ่ายเราโจมตีนะครับผม remove Mythic ใบบนสุด หนึ่ง ใบในกองฝ่ายตรงข้ามนะครับผมจากนั้นสามารถนำซิลหนึ่งใบไปที่ Attack Line ที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานเพียงหนึ่งครั้งต่อ sub คือมันสามารถกระตุกซิลฝั่งตรงข้ามมาที่ Attack Line ได้ด้วยนะครับผมเมื่อเห็น Bandit ชุด ที เอ ก็คือเจ้า Goemon วิ่งตีหรือ Aladdin วิ่งตีนะครับผมก็ตามสภาพครับอยู่ๆก็กระตุกฝั่งตรงข้ามขึ้นมาแล้วก็ทำเกมสู้ในรูปแบบของการแบบว่าตัวใหญ่ไม่สู้สู้ตัวเล็กอะไรประมาณนี้แทนนะครับผมมี skill ครับบอกว่าไล่ฟรี Aladdin นะครับผมหรือ Bandit ชุด ที เอ หนึ่งใบในกองเรานะครับผมจ่ายสอง เอ็ม พี เท่านั้นนะครับผมก็อยู่ๆก็ไล่ฟรีจากกองได้เลยนะครับผมก็ดูดีครับผมไปฮะ อ่ะไปดูตัวถัดไปนะครับผมนะนั่นก็คือเจ้า Aladdin นะครับผม The Magical Loop The The Magical List นะครับผมตามนั้นเลยฮะ จากจุดนี้ Aladdin ในร่างนี้ครับผมเป็นตัว support นะครับผมในเรื่องของการ search พวกนั่นเอง เข้ามาสามารถแสดง Bandit ธาตุแสงนะครับผมหรือชุด Tale of Fantasia หนึ่งใบนะครับผมในมือเราจากนั้นแสดง Bandit ธาตุแสงนะครับผมหรือเจ้าหญิงจัสมินนะครับผมหนึ่งใบในกองเราขึ้นมือนะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานเพียงหนึ่งครั้งต่อ sub นะครับผมอ่าตามสภาพครับ ability ถัดมาครับบอกว่า Bandit ชุด ที เอ ฝ่ายเรา Attack บวกสี่และยกเลิก ability ของซิลฝ่ายตรงข้าม จากจุดนี้ครับในเรื่องของการ buff พลังนะครับผมแล้วก็ทำให้แบบว่า Goemon นะครับผมยกเลิก ability ฝ่ายตรงข้าม คือตัว buff พลังเยอะมาก แล้วทุกตัวที่ออกมานี่คือบวกสี่บวกสี่บวกสี่กันหมดเลยนะครับผมคือตัวใหญ่มากครับสำหรับ Goemon นะฮะก็ตามสภาพครับผมมีในเรื่องของการวิ่งโจมตีผลัดเปลี่ยนกันกับ Aladdin นะครับผมก็ตามสภาพ แล้วก็ในเรื่องของการ remove mystic บอกได้เลยว่ามันตัด Mystic Set ฝั่งตรงข้ามได้ดีมากๆนะครับผม Goemon ตัวใหญ่เบิ่มๆแล้วก็เป็นใบสุดท้ายที่ผมใส่เข้ามาใน deck ครับผมนั่นก็คือเจ้าโกดีว่านะครับผมคงคงไม่พ้นนะครับผมเล่นซิลท่าแสงนะฮะยังไงโกดีว่าต้องมานะครับผมก็ Wake Up ได้นะครับผมสำหรับโกดีว่านะครับผมเมื่อมีแอเรียลนะครับผมเผ่านะและหรือธาตุแสงนะครับผมที่ไม่ได้ชื่อการ์ดใบนี้นะครับผมฝ่ายเราเนี่ยตกออกจากออกจากสนามนะครับผมตกตกใช้รีมูฟอะไรก็ได้นะครับผมแค่ออกจากสนามนะ ก็ ability ครับบอกว่าการ์ดใบนี้นะครับผมไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้กับซิลที่ติด curse นะครับผม ability ถัดมาครับบอกว่าขณะที่การ์ดใบนี้ต่อสู้ผลบวกบนซิลที่ต่อสู้ด้วยเนี่ยเป็นลบแทนนะครับผม ability ถัดมาครับบอกว่ามีซิล name Holy นะครับผมหรือสัญลักษณ์ธาตุแสงในสนามเราเมื่อการ์ดใบนี้ตกชายจากการต่อสู้นะครับผมสามารถไล่ฟรีการ์ดใบนี้จากชายได้เลยนะครับผมสูญเสียไม่ได้นะครับผมหนึ่งครั้งต่อเกมนะตามสภาพครับผมมี skill ครับบอกว่านำการ์ดในมือของเรานะครับผม ในในในมือเข้ากองอ่ะนำการ์ดในมือเข้ากองนะครับผมจากนั้นไล่ เผาแอเรียลนะครับผมหนึ่งใบในกองเรานะครับผมจ่ายศูนย์ เอ็ม พี ซึ่งจากจุดนี้ใน deck ของเราไม่ได้ใส่มาเพราะฉะนั้น skill ก็จะใช้ไม่ได้เลยนะครับผมตามสภาพละ ก็ในหมวดของ Mystic นะครับผมเจ้าเอ่ออะไรนะทีฟนะครับผมฮีโร่เบลดนะครับผมจากจุดนี้ก็จะเป็นใบนี้นั่นเอง แต่ในเรื่องของความสามารถนะครับผมรายละเอียดต่างๆผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องไปโฟกัสครับเพราะว่าการ์ดใบนี้เข้ามาในสนามมันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับผมเอา Goemon นะครับผมชุด ที เอ เข้ามาแล้วก็สั่ง steal การ์ดใบนี้ซะนะครับผมให้ไปอยู่รีมูฟโซนนะครับผมแล้วการ์ดใบนี้ก็จะนอนรีมูฟโซนยาวๆเลยนะครับผมหลังจากนั้นก็เจ้า Goemon มันจะได้บวกสามแล้วก็วิกทัศนะครับผมซิลที่มีเลเวลมากกว่านั่นเองนะครับผมตามสภาพครับสำหรับ Mystic ก็คงจะประมาณนี้เลยนะฮะในเรื่องของการจัดธาตุแสงนะครับผมมันมันมี Goemon อีกใบหนึ่งซึ่งอยู่ในชุดนินจาก่อนหน้านี้ผมใส่เล่นแต่ว่าพอตัวใหม่มาผมเลือกถอดใบนี้ทิ้งไปนะครับผมนั่นก็คือเจ้า Goemon นะครับผมมือ วี แปด อะไรเงี้ย นะครับผมก็เป็นซิลเลเวลสองนะครับผมอ่า Wake Up ได้นะครับผมเมื่อการ์ดฝ่ายตรงข้ามนะครับผมถูกรีเอ่อถูกรีมูฟจากโซนใดก็ได้นะครับผมโดย Bandit หรือ Mage ธาตุแสงนะครับผมฝ่ายเรานะ ability ของมันก็คือบอกว่ามีธาตุแสงเลเวลสามฝ่ายเราในสนามนะครับผมการ์ดใบนี้ attack บวกห้า defense บวกห้านะครับผมก็จากจุดนี้ก็จะออกมายืนค้ำได้ในช่วงต้นนะครับผมนะกลัวถ้าแบบว่าจังหวะไหนเราเราแบบค้ำไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็จะเอาตัวนี้มาค้ำได้ครับผม skill ครับบอกว่าการนำการ์ดใบนี้นะครับผมเข้ากองจากมือเราจั่วการ์ดหนึ่งใบเมื่อมี Bandit หรือนินจาธาตุแสงนะครับผมในสนามเราจ่ายศูนย์ เอ็ม พี นะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานเพียงหนึ่งครั้งต่อซับนะครับผมก็เป็นอะไรที่ ก็ดูตัวใหญ่ในช่วงหนึ่งนะครับช่วงต้นต้องเรียกว่าช่วงต้นดูแอบตัวใหญ่นะครับผมแต่ว่าหลังจากที่เรากางได้เนี่ยเจ้า Goemon ชุด ที เอ เนี่ยจะใหญ่กว่าเยอะนะครับผมบอกได้เลยว่าจากจุดนี้คุ้มค่ากว่านะครับผมจากจุดนี้เลยเลือกถอดออกไปเลยนะครับผมไม่ใส่นะครับผมเอาแต่โกดีว่ายังอยู่นะโอเคนะครับผมอ่ะ list deck นะครับผมของ Bandit ธาตุแสงผมว่าจัดประมาณนี้จะค่อนข้างง่ายนะครับผมเล่นง่ายแล้วก็รูปแบบของเกมเนี่ยไม่ต้องอินอะไรมากครับอารมณ์แบบว่าวิ่งตีตัด Mystic ฝั่งตรงข้ามไปเรื่อยๆนะครับผมตามนั้นเลยฮะรีมูฟโดนไหนก็ตามสภาพครับผมก็ แอบเล่นสนุกนะ ต้องบอกว่าแอบเล่นสนุกครับ แล้วก็ถามว่าในรูปแบบของการตั้งช่วงต้นอาจจะต้องตั้งให้รอดสักนิดหนึ่งนะครับผมถ้ารอดได้แล้วเป็นฝ่ายวิ่งตีได้นะครับผมบอกได้เลยว่ามันทำเกมบุกได้แรงมากนะครับผมอ้ออีกนิดนึงนะครับผมในเรื่องของ Extra Card นะครับผมก็จะมีเจ้าจินนี่นะครับผมที่สามารถสร้าง Extra ได้นะฮะนั่นก็คือเจ้านี่เลย ออกเสียงกลัวผิดนะครับผมอะไรไม่รู้จินนี่ที่เป็น Extra นะครับผมก็ใบนี้นะครับผม Capacity ก็คือใส่ได้ สี่ ใบนะครับผมเป็น seal level หนึ่งนะครับผมแน่นอนครับไม่ใช่ตัวตีครับมี skill บอกว่าเราจั่ว Mystic สองใบนะครับผมเมื่อ deck ของเรามีแต่ธาตุแสงจ่ายหนึ่ง เอ็ม พี หนึ่งครั้งต่อเกมนะครับผมมี สี่ ตัวทำได้ สี่ ครั้งนั่นเอง ก็ต้องบอกเลยครับว่าหลังจากที่ใช้ skill เสร็จแล้ว เขาควรที่จะไปเป็นใบรองครับผมนะตามนั้นฮะและหลังจากนั้นครับก็จะเป็นอ่าอ่าอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็น Funny Genie นะครับผมจากจุดนี้ Capacity ไม่จำกัดครับผมอยากใส่เท่าไหร่ใส่ไปเลยนะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกครับว่าเจ้าจินนี่ร่างเลเวลสามเนี่ยมันสร้าง Extra ได้ตัวละ สาม ครั้งนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่แบบใส่เป็น สิบ ยี่สิบ ไม่จำเป็นนะครับผมก็เลือกใส่เอานะครับผมให้อยู่ในหมวดที่แบบว่า skill มันพอดีกันนะครับผมเราจะได้ไม่ต้องมีกอง Extra ที่ใหญ่เกินไปนะครับผม Capacity อันนั้นนะครับผมก็คือใส่เท่าไหร่ก็ได้ Ability บอกว่าเมื่อจบ sub turn นะครับผมของเรานำซิมนี้ไปที่ Defense Line นะครับผมก็คือแอบวิ่งหนีเฉยนะฮะตามสภาพครับมี skill ครับบอกว่า sacrifice การ์ดใบนี้ร่ายฟรีนะครับผม Bandit Level X นะครับผมหนึ่งใบในกองเรานะครับผมจ่าย เอ็กซ์ เอ็ม พี นั่นเองนะครับผมไม่ interfere นะครับผมนั่นก็คือจะร่ายฟรี Bandit ทัชแสงได้เลยนะครับผมเลเวลเท่าไหร่จ่าย เอ็ม พี เท่านั้นครับผมตามสภาพครับผมโอเคครับผมทั้งหมดทั้งมวลของ deck เอ่อ Bandit ทัชแสงคิดว่ามีประมาณนี้นะครับผมแต่ถามว่ามันจะมีตัวเล่นที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ไหมก็พอมีได้ครับมีตัวนี้สามารถเอ่อกระโดดเข้ามาทำลาย Mystic ได้นะครับผมเมื่อเรามีแสงในสนามอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ก็เลือกชั่งใจที่จะถอดออกไปนะครับผมแล้วก็เล่นแบบ concept วิ่งตีกันตรงๆนะครับผมไม่เน้นแก้ครับเน้นวิ่งตีแล้วเน้นแกล้งไปเรื่อยๆนะครับผมเรื่องแก้ให้เป็นฝ่ายตรงข้ามมาแก้นะครับผมประมาณนะฮะถ้าเขาแก้จนสุดแล้วเราเดสโมเล่ก็ตามนั้นครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ครับผมคงต้องลาไปก่อนครับผมผิดพลาดประการใดกราบขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับผมลองปรับ list deck เล่นกันดูตามที่ชอบได้เลยลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ